เป็นช่วงปลายยกสุดท้ายนะครับระหว่าง คู่เอก เป็นมหามงคลเบ็ดเบ็ดหนึ่งหกแปดกับ เพชรดำพอเจริญแพทย์นะก็ตอนนี้ก็ไม่มีราคาไม่ราคาราคาขาดแล้วนะครับตอนนี้ เป็นช่วงปลายยกเหลือประมาณหนึ่งนาที ยี่สิบวินาที คือไม่มีหมัดไม่มีอะไรเลย ช่วงประมาณ ยกสองก็ นะได้แข้งได้ในถือว่าบนล็อกเนี่ยมีแต่เล่นน้ำเงินอย่างเดียวเลย พอออกมายกสามออกมายกสี่โอ้โหขาดวิ่นเลย ไม่มีราคาที่จะเล่นมาไปเจ็ดสิบแปดสิบหนึ่งเลยนะยกสี่อ่ะ เป็นช่วงปลายยกแล้วไม่มีไม่น่าจะมีปัญหาเหลือประมาณห้าสิบวินาที ก็ฝากผู้สนับสนุนหลักของเราอย่างเป็นทางการนะครับ แอล เอส เอ็ม เก้าสิบเก้า นะฮะ แอดไปที่ แอด เก้าเก้า วี สิบเอ็ด หรือว่า เอส เก้าเก้า วี หนึ่งหนึ่ง นะฮะ หมดยกสุดท้าย ก็ไม่น่ามีปัญหาเดี๋ยวรอกรรมการรวบรวมคะแนนนะฮะ ก็จบลงไปนะสำหรับคู่เอกนำรายการของศึก ZC Galaxy Coffee มวยไทยนะฮะ ระหว่างมหามงคล เบ็ดเบ็ดหนึ่งหกแปดหรือว่ามหามงคลววังพรมเดิมนะฮะเป็นฝ่ายชนะคะแนน เพชรดำพอเจริญแพทย์นะฮะ ไปขาดลอยนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศหลังเกม เดี๋ยวไปติดตามบรรยากาศหลังเกมนะครับสำหรับมาเจ้ามหามงคล เบ็ดเบ็ดหนึ่งหกแปดนะที่เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนน เพชรดำพอเจริญแพทย์ไปได้โอ้โหแปลว่าขาดลอยเลย
มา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  come on เดี๋ยวต่อยตามช่วงตามที่หลังหัดถีบขาหลังเหล่นเชิงหัดถีบขาหลังหลายๆ
ไปดี ทีมงานเขามาเชียร์ข้างสนาม
เป็นคู่สุดท้ายของรายการระหว่าง วังวิเศษสอเอกมัย ไก่วัดมังกรฝ่ายแดงกับ สีทองต่อโทมาน้ำหนักร้อยเจ็ดปอนด์เท่ากันฝ่ายน้ำเงินกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีกรรมการอนุกูลกาวีครับ เวลาสิบเอ็ดนาฬิกาความเร็วเป็นความเร็วความเจ็ดสองสุภาพเอ็มร้อยเจ็ดเอ็มขาวเป็นผู้คอร์เนอร์สีทองต่อโทมา
เออ
You're the champion now. You're, you're the champion now, so I want you next.
มีต่างชาติมาแสดงความยินดีกับมหามงคลด้วยนะ
I respect you, mate, but I want to give you a go.
นี่ก็ ถือหลัง เกม
I want to give you a go, brother.
สัมภาษณ์นะ อ่ะ เดี๋ยวเราเข้า
อ่าเดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อย
สัมภาษณ์มหามงคล
โอเคมหามงคลเป็นไงบ้างวันนี้
ก็วันนี้ยังอืดๆอยู่ครับยังอืด
เพราะว่ามันอยู่ไปกี่เดือน
สามสามเดือนครับสามเดือน
ถึงเหรอ
มันอืดครับอืดถือว่าอืดอยู่ครับ
ที่ล่าสุดเราก็แพ้แล้วก็ก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้มาชกเลย
ครับใช่ครับ
มาชกไฟนี้วันนี้น้ำหนักเท่าไหร่เนี่ย
ครับผม ร้อยสามสิบครับ
เป็นไงบ้างสามร้อย
ก็โอเคครับร้อยสามสิบก็โอเค
ได้อยู่นะ
ครั้งครั้งก่อนนี่ที่แพ้แพ้ใครนะกล้องกล้องเกียรติอยากแก้มือไหมถ้า
ได้ได้ แพ้ก้องเกียรติครับ อยากครับอยาก
กับพิกัดเท่าไหร่ถ้าจะแก้มือกับก้องเกียรติพิกัดเดิม
อ่าสักร้อยสามสิบก็โอเคครับร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบนะ
โอเคเอาวันนี้เป็นไงบ้างผลงานดีใจไหม็
ก ก็ดีใจครับที่แก้มือได้เพราะเคยแพ้มาครั้งหนึ่งครับ
ครับขอบคุณ ขอบคุณครับบ้าง
ก็ขอบคุณลูกพี่ครับลูกพี่ลูกพี่
ไม่เป็นนี่เขาบอกเป็นโควิด
ก็ลูกพี่อ่าสีเสื้อพีเพชร ครับผม
เพียรชินว่าวันนี้เห็นสกลนับตังค์อยู่อ่ะ
ก็มีครับ
เดี๋ยวรอสกลมอบมอบอะไรนะ
มี มีบนล็อกบนล็อกมีอยู่สกลอยู่คนเดียวที่เออเล่นอยู่
กันแดดอยู่
มหามงคลเนี่ย
สวนราคาสกลสวนราคานะ เอาสกลเอาดิเอาเลยเรียบร้อยแล้วเรียบร้อย
อ่ะ
ขายมือ เอาเลยครับ กี่หมื่น สกล สกลกี่หมื่นกี่หมื่น
สามหมื่นครับ
สามหมื่นบาท
สามหมื่นนะโอ้
รวมหกหมื่นรวมหกหมื่น
หกหมื่นเป็นใครสามหมื่น
หกหมื่นโอ้ย
จากเชียงใหม่สามหมื่น
อ๋อจากเชียงใหม่สามหมื่นนี่ทีมงานก็มหามงคลผู้เอกนะครับเพราะว่า ชนะไปพลิกไปให้มาแต่ว่ายกสี่นี่ม้วนเดียวเลิกลิเกจบเลย
ยายช้อยเก็บฉาก
นี่ก็ทีมงานเชียงใหม่โอสมาเรียสกลมวยตู้แล้วก็มหามงคล โอเค โอเคนะครับลำลาไปก่อนคืนนี้สวัสดีครับ
ก็ ถือว่าโอ้โหผลงานชมผลงานได้ดีเลยนะขาดเลย โอเคเดี๋ยวเรา ก็ไปดูคู่มวยต่อไปก่อนนะฮะ